หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่เจ็ดอ๋องเหลียงอาการป่วยกำเริบ อ๋องซื่อเจิ้งกลับค่อยๆยิ้มขึ้นมา เซี่ยวหลีโม่เอ้ย ถึงเจ้าจะฉลาด ก็เป็นเพียงการอวดดีอวดเก่ง เจ้าคิดว่าเจ้าพูดว่ามีบุตรไม่ได้แล้ว ฮองเฮาก็จะลงโทษเฉินเซี่ยวหรือ ไม่ นั้นคือจุดต้องห้ามของอ๋องเหลียงเลยนะ เขาเพียงแต่จะคิดว่าที่เจ้าบอกมีบุตรไม่ได้นั้น กำลังชี้ต้นหม่อนด่าต้นไหว อ๋องเหลียงจ้องหลีโม่อย่างโหด ถ้าหมอหลวงยืนยันว่าเจ้าใช้เป็นข้ออ้างแก้ตัว ข้าก็จะลงโทษเจ้าโดยการฆ่าหันศพ อ๋องซื่อเจิ้งส่ายหัวเบาๆ มองใบหน้าที่เปลี่ยนเป็นตกใจกระทันหัน ดูแล้ว ชีวิตของเด็กสาวนี้ถึงฆาตละ อ๋องเหลียงเริ่มมีความผิดปกติ ตัวสั่น แรกคือริมฝีปาก ต่อมาก็สองมือ สุดท้ายร่างกายก็เริ่มสั่นขึ้นมาเบาๆ สีหน้าก็เปลี่ยนจากตอนแรกที่ซีดเซียวเป็นหน้าเขียว ริมฝีปากม่วง ทันใดนั้น เขาก็ล้มลงกับพื้น ทั้งตัวแข็งตรง สองเท้าใช้แรงถีบไปด้านหน้า ดวงตาแข็งตรง ใบหน้าเริ่มกระตุก ร่างกายก็กระตุกขึ้นมา ซือถูเย่กับฮองเฮาโดนสถานการณ์ตรงหน้าทำให้อึ้งตกใจ ฮองเฮาพุ่งเข้ามา ในปากตะโกนกล่าวด้วยความตกใจ รีบเชิญหมอหลวงสิ หลีโม่เห็นสถานการณ์นี้แล้ว ก็รู้ว่าเขาคือโรคชักกำเริบ เห็นปากของเขานั้นบิดเบี้ยวไปแล้ว ถ้ากัดลิ้นขาดไป กลัวว่าข้อหานี้ก็คงจะมาลงที่ข้าแน่ ใจของหมอนั้นทำให้เธอไม่ทันคิดละเอียด รีบเดินพุ่งเข้าไปจับตรงคางของเขาไว้ เอามือยัดเข้าไปในปากของเขา ใช้มือแยกฟันและลิ้นของเขาออกจากกัน นั่งลงกับพื้นทันที ใช้มืออีกข้างประคองหัวเขาขึ้นมาเบาๆ วางไว้บนตักของตัวเอง บนมือมีความเจ็บอย่างรุนแรง เจ็บจนทุกรูขุมขนของทั้งตัวเปิดขึ้นมาทันที เธอรู้ดีว่าใช้มือมาห้ามเขากัดลิ้นขาดเป็นความคิดที่ไม่ฉลาดนัก แต่ยังไงเธอไม่มีทางเลือกอื่น เลือดไหลออกมาจากมุมปากของอ๋องเหลียง หลีโม่ขยับหัวของเขาให้เอียงเล็กน้อยไปข้างๆ ให้เลือดและน้ำลายสามารถไหลออกมา ซือถูเย่ก็รู้ตัวขึ้นมา เขาเข้ามาช่วย เห็นนิ้วมือของเธอถูกกัดจนเลือดออก แต่เธอกลับนิ่งเฉยแม้แต่คิ้วยังไม่ขยับ ตกตะลึงเบาๆไม่รู้ตัว มองเขาอย่างแปลกประหลาดทีหนึ่ง ฮองเฮามือไม้ยุ่งวุ่นวายอยากจับขาที่งออยู่ทั้งสองข้างของอ๋องเหลียงให้ตรง หลีโม่รีบร้อนกล่าว ฮองเฮาเหนียงเหนียง ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าใช้แรงหักขยับ ท่านอ๋องจะบาดเจ็บได้ ฮองเฮาเงยหน้าขึ้นมองหลีโม่ทีหนึ่ง สายตาวุ่นวายสองมือกลับค่อยๆปล่อยลง เพียงแค่กอดตัวของอ๋องเหลียงไว้เบาๆ ในตามีน้ำตาออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อตอนที่หมอหลวงมาถึงนั้น อ๋องเหลียงก็หยุดการชักไปแล้ว เหลือเพียงการกระตุกเล็กน้อย หลีโม่ปล่อยมือลง นิ้วมือสามนิ้ว ก็มีเลือดเต็มไปหมดอ๋องเหลียงยังไม่ได้สติ โดนย้ายส่งไปบนเตียงข้างในตำหนัก หมอหลวงทำการรักษาแล้ว สั่งยาให้คนไปต้ม ฮองเฮานั่งอยู่ข้างอ๋องเหลียง ก็ไม่ได้สนใจสอบสวนแล้ว ทั้งใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลและกลัว หลีโม่ก้มหัวไว้ ในใจกลับคิดวางแผนเรื่องต่อจากนี้ เธอเข้าราชวังวันนี้ แท้จริงคิดจะใช้กำไลสะกดจิตทำร้ายอ๋องเหลียง แล้วจากนั้นค่อยลงมือช่วยเหลือ มีบุญคุณที่ช่วยชีวิตอยู่ตรงหน้า ถึงฮองเฮาอยากจะฆ่าเธอ ก็ต้องรอไปสักพัก แต่คิดไม่ถึงว่าอ๋องเหลียงนั้นโรคชักกำเริบ เลยตามเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นโชคหรือเป็นภัย เพราะอ๋องเหลียง เป็นเพราะเธอพูดเรื่องมีบุตรไม่ได้ถึงโมโหหนัก ใต้การรักษาของหมอหลวงอ๋องเหลียงค่อยๆฟื้นฟูรู้สึกตัวขึ้น เขาจับตรงหัวที่ปวดไว้ สีหน้าทั้งคนซีดเซียวยิ่งนักทั้งตัว อ่อนเพลียไม่มีแรง เขาจ้องมองฮองเฮาอย่างมึนงง เสด็จแม่ข้าเป็นอะไรไป ฮองเฮากุมมือของเขาไว้ ปลอบด้วยเสียงเบา ไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรแล้ว หลีโม่ดวงตาขยับขึ้น เห็นมือของฮองเฮากำลังสั่น นางรักลูกคนนี้มาก หวังว่าตนเองสามารถใช้จุดนี้ หมอหลวงยืนขึ้นมากล่าวต่อฮองเฮา เหนียงเหนียงจัดการได้ดีมาก ถ้าไม่อุดปากของอ๋องเหลียงไว้ เขาอาจจะกัดลิ้นของตนเองขาดแน่ โชคดีนัก ถ้าลิ้นนั้นขาดไป ก็จะกลายเป็นใบ้อ๋องเหลียงพิการอยู่แล้ว ถ้ากลายเป็นใบ้อีก เขาจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างไง ฮองเฮาคิ้วตาค่อยๆยกขึ้นมา มองผ่านหน้าของหลีโม่ ทำท่ามือไปทีหนึ่งให้หลีโม่ลงไป จากนั้นก็ถามหมอหลวง เหตุใดอ๋องเหลียงถึงเป็นเช่นนี้ หลีโม่ได้ยินคำถามนี้ ก็รู้ว่าอ๋องเหลียงก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการชักกำเริบมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะเช่นนี้ซือถูเย่และฮองเฮาถึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เธอถอยออกไป ยืนอยู่กลางตำหนัก ซือถูเย่ไม่ได้ตามไปที่ข้างในตำหนัก แต่กลับนั่งลงบนเก้าอี้แล้ว จ้องมองเธออยู่ด้วยสีหน้าที่นิ่งๆ หลีโม่ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นอ๋องซื่อเจิ้งนี้ถึงแม้ทั้งตัวนั้นทำให้คนรู้สึกชิลๆสบายๆอย่างนั้น แต่ว่ามักจะรู้สึกว่าตัวเขามีอำนาจที่แข็งแกร่งบางอย่าง ทำให้เธอไม่กล้าเงยหน้ามอง เจ้ารู้เรื่องทักษะการแพทย์ ซือถูเย่ออกเสียงถามขึ้นมากระทันหัน หลีโม่ตอบกลับอย่างระมัดระวัง ทูลท่านอ๋องหม่อมฉันรู้เรื่องการแพทย์เพียงเล็กน้อย ซือถูเย่ก็ไม่พูดอะไรแล้ว เพียงแต่มองเธออย่างไม่เกรงใจเหมือนเดิม สายตาที่แหลมคมและไม่เกรงใจเช่นนี้ทำให้หลีโม่รู้สึกไม่สบายไปทั้งตัว หลังจากนั้นชั่วคราว ฮองเฮาและหมอหลวงก็ออกมา ฮองเฮาทำปากชี้ไปทางหมอหลวง หมอหลวงคำนับ เดินไปด้านหน้าของหลีโม่ หลีโม่รู้ว่าเขานั้นจะมาตรวจยืนยันความจริงที่ว่าตนเองมีบุตรได้หรือไม่ หมอหลวงก็ไม่หลีกเลี่ยง เข้าจับชีพจรของเธอทันที จากท่าทางของหมอหลวง สามารถดูออกว่าฮองเฮาเปลี่ยนความคิดต่อเธอไม่มาก หลังจับชีพจรก็ถามอาการ หมอหลวงถามแม้กระทั่งเรื่องประจำเดือนของหญิงสาวอย่างละเอียด หลีโม่ไม่รู้สึกอายอย่างใด ตอบกลับทุกอย่าง หลังหมอหลวงตรวจอาการเรียบร้อยแล้ว เดินไปหน้าฮองเฮา ใส่หัวเบาๆทีหนึ่ง ฮองเฮาอืมไปเสียงหนึ่ง กล่าว เจ้าเข้าไปดูแลอ๋องเหลียงก่อน ถ้าข้ามีเรื่องอะไรจะเรียกเจ้าเอง หมอหลวงกล่าว ครับ กระหม่อมขอตัวก่อน หมอหลวงคำนับถอยไป เพิ่งจะเปิดม่านจะเข้าไปข้างในตำหนักนั้น หลีโม่กลับเรียกเขาไว้กระทันหัน หมอหลวง ท่านอ๋องเพิ่งกำเริบไม่นาน จะเข้าสู่ช่วงอยากนอน แต่ก็มีโอกาสจู่โจมคนกระทันหันจนตื่นเต้นอาการกำเริบอีกครั้ง ฉะนั้น หมอหลวง สามารถฝังเข็มปล่อยเลือดตรงจุดใบหู เช่นนี้ภายในครึ่งเดือนอาการก็จะไม่กำเริบอีก หมอหลวงอึ้งเล็กน้อย ฝังเข็มปล่อยเลือดตรงจุด ใช่แล้ว ถ้าจะให้ดีก็สามวันครั้ง ไม่เช่นนั้น ตามอาการเมื่อสักครู่นี้ของอ๋องเหลียงแล้ว ยังมีโอกาสอาการกำเริบอีกภายในสิบวันนี้ แต่ไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่อ๋องเหลียงเกิดอาการกำเริบหรือเปล่า หลีโม่ยื่นมือจัดทรงผมที่ยุ่งเหยิงของตัวเองเล็กน้อย เผยสายตาที่สว่างแต่มืออาชีพ ฮองเฮาค่อยๆถามกล่าว เจ้ารู้เรื่องวิชาการฝังเข็ม หลีโม่ตอบกลับอย่างระวัง ทูลฮองเฮาเหนียงเหนียง หม่อมฉันรู้บ้างเล็กน้อย หลีโม่รู้ว่าวิชาฝังเข็มมีตั้งแต่ช่วงสมัยสงคราม แล้วในตาราฮ่องเต้เนยจินก็เคยบันทึกเกี่ยวกับฝังเข็มมาก่อน เพียงแต่หลีโม่คาดตามความทรงจำและความรู้ที่หลงเหลือของเจ้าของเดิม รู้ว่ายุคสมัยนี้เทคนิคการฝังเข็มยังล้าหลังมาก ผู้ที่รู้เรื่องวิชาฝังเข็ม ส่วนใหญ่จะเป็นหมอหลวงกับหมอที่มีชื่อเสียงหน่อยในพื้นเมือง แต่ผู้ที่เชี่ยวชาญนั้นมีไม่มาก ผู้ที่ใช้เข็มดั่งเทพนั้น ก็มีไม่กี่คน หลีโม่ในยุคสมัยอนาคตเคยเรียนรู้การฝังเข็มกับอาจารย์หยาง ของโรงพยาบาลจีนแผนโบราณมาก่อนเวลานานถึงห้าปี ถึงแม้ยังไม่มีเวลาศึกษาค้นคว้าให้ลึกลงไป แต่ว่าตามฝีมือการฝังเข็มของเธอในตอนนี้ช่วยอ๋องเหลียงรักษาโรคชักนั้นยังได้อยู่ เห็นชัดว่าหมอหลวงไม่ค่อยพอใจนัก กล่าว เจ้ารู้เรื่องแพทย์ก็เพียงเล็กน้อย ช่างกล้าดียังไงพูดว่าฝังเข็มปล่อยเลือดสามารถรักษาท่านอ๋องได้ หรือเจ้าคิดว่าเจ้ารู้ดีมากกว่าข้า หลีโม่ท่าทีตกใจเล็กน้อย ไม่ ไม่ ข้าไม่ได้มีความหมายเช่นนี้ ข้าก็แค่เสนอแนะเฉยๆ แน่นอนว่า หมอหลวงต้องมีวิธีอื่นรักษาท่านอ๋องอยู่แล้ว ข้า ข้าแค่ไม่อยากเห็นอ๋องเหลียงอาการกำเริบอีก ทำลายร่างกายข้าไม่ได้มีความหมายอื่น เธออธิบายอย่างอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง แล้วมองไปที่ฮองเฮาทีหนึ่งอย่างตกใจ ดวงตาทั้งคู่ตกตะลึง กลัวจนแทบจะร้องไห้ออกมาแล้ว ซือถูเย่เงยตาขึ้น มุมปากโค้งงอขึ้นมา มองที่หลีโม่ด้วยใบหน้าที่ไตร่ตรอง ฮองเฮาขมวดคิ้ว หมอหลวงที่เธอพูดนั้นมีเหตุผลหรือไม่